ความกลัวนี้คุณจะก้าวผ่านไปได้ไหม ความกลัวนี้คุณจะก้าวผ่านไปได้ไหม มาดูกัน ไม่ว่าคุณจะกลัวเรื่องใดก็ตามนะคะ ความกลัวนี้คุณจะก้าวผ่านไปได้ไหม มาดูกัน ว้าว ได้แน่นอน Knight of Swords มันเป็นแค่ความคิดนะคะ คุณจะกลัวเรื่องใดก็ตาม แต่มันเป็นความคิดต่างหากล่ะ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยนะคะ ทุกคนจะกลัวมันไว้ก่อนว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุณเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้าลองดูสิคะ ไพ่ใบถัดมา โอ้ สามดาบ เห็นไหมความกลัวนั้น มันช่างเจ็บปวดใจเหลือเกิน กลัวคนมาทำร้าย กลัวคนมาทำให้เสียใจ กลัวคนไม่รัก กลัวคนหักหลัง โอ้ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ สามดาบ มันมาจากความคิด เจ็ดดาบ ความกลัวนั้น มันเป็นสิ่งที่คุณต้องต่อสู้แล้วก้าวผ่านไปนะคะ มันมาจากความคิดแน่นอนนะคะ นี่คือ Knight of Swords อัศวินดาบ Three of Swords สามดาบ Seven of Swords เจ็ดดาบนะคะ โอ้โห Ten of Swords สิบดาบ ไพ่อะไรจะอลังการขนาดนี้นะคะ นั่นคือความคิดความกลัวความที่คุณออกจากสิ่งนี้ไม่ได้ คุณอดทน คุณเจอมาเยอะแล้ว ทำไมคุณจะก้าวผ่านมันไปไม่ได้ Nine of Wands นะคะ ความกลัวนี้คุณจะก้าวผ่านไปได้ไหม ได้แน่นอนนะคะ สามเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ การฝ่าฟันไปมันจะใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือความร่วมมือ หรือการคิดในด้านพลังบวกนะคะ มันไม่มีอะไรในชีวิตที่คุณจะก้าวผ่านไปไม่ได้ มันเป็นแค่ความกลัวภายในใจคุณ มันมาเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ มันเกิดจากความคิดคุณ ไพ่มาสนับสนุนให้คุณคิดได้เลยว่ามันเกิดจากความคิด ดับความคิดนั้นได้ ความกลัวนั้นก็จะหมดไป ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ